ตอนนี้เว้าได้เลยว่า อีสานนี่เป็นทำเลทองครับ
อีสานเฮานี่เป็นทำเลทอง
แม่นเป็นทำเลทองเฮ็ดก่อนได้ก่อนเชื่อก่อนรวยก่อนครับ
บ้านนี่เฮาเฮ็ดจังได๋นกมันจังสิมาบ้านเฮานี่
อันดับแรกมันต้องมีโรงเรือน
ครับ
เขาไม่ได้ใส่คำว่าโรงเรือนหรือว่าใส่คำว่าตึกนก
ครับ
มันต้องมีตึกก่อน
อืมครับ
มีตึกแล้วก็มีระบบเสียงเรียก
ความหมายก็คือว่าเฮาสร้างเฮือนให้เขา
แม่นครับ
กองเขาเอาเสียงล่อ
แม่นครับ
แล้วก็สร้างควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ความมืดให้เขา
แม่นครับอยู่ดีก็คน
นกมาเองเลย
แม่นครับบ่ต้องหา
บ่ได้เสียเงินซื้อพันกว่าบาท
บ่ต้องแม่นครับบ่คือได้เกี่ยวหญ้าคืองัว
พอนกมันมาอยู่มีลูกมีครอบครัวอยู่ในหันนี่เฮาถ่าแซะเอารังเขาไปขาย
แม่นครับมันก็ออกแม่แพร่ลูกคล้ายๆ feel เดียวกันกับปลาหางนกยูงเขาปล่อยลงใส่โอ่งไว้นั่นล่ะ
ครับ
อีกแป๊บนึงมันก็เต็มละ
ง่ายลงทุนทีเดียว
ลงทุนให้แล้วก็เก็บจนลูกบวชพุ่นละครับของผมหลังสำหรับหลังนี้นะครับผมสำหรับตัวผมมีอยู่3หลังสำหรับหลังนี้เนี่ยเฮ็ดมา1
ครับ
ปีกับ6 เดือน
หลังนี้1 ปีกับ6 เดือน
ครับ
น้องมี3หลัง
เดือนเฉลี่ยกระตกเดือนละกิโลอยู่
ครับ แต่ละกิโล
แม้ล่าสุดก่อนพี่จะมาเมื่อวานนี่ผมประมูลไป
ครับ
รังนกผมจบที่ 22,000
โลหนึ่งเนี่ย
แม่นแล้ว
3หลังของเขานี่เห็นเงินในต่อเดือนเท่าใดเอาเปิดเผยไปฟังหน่อย
<laughs> สามหลังนี่มันก็เฉลี่ยหลังละโลเขาคิดง่ายๆซะครับครับสวัสดีครับผมโหน่งเสถียรพงษ์อินทรจักรนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นเกษตรกร บ้านนกกันนะเนาะครับ
ครับผม
แล้วก็ผันตัวมาเป็นผู้รับเหมาพร้อมเป็นพ่อค้าพร้อม
อืม ครับ
จากพนักงานบริษัทธรรมดานี่แหละครับผม
ตะกี้เห็นงานบริษัท
แมนครับตะกี้เห็นงานบริษัท
ก็เลยมาเฮ็ดบ้านนก
แมนครับมาเฮ็ด
เป็นจังใดมาจังใดคือได้มาเฮ็ดบ้านนกครับ
เริ่มแรกผมหูจักบ้านนกนี่ตั้งแต่สมัยเรียนวัง10 กว่าปี
ครับ
10 กว่าปีก็เรียนอยู่ขอนแก่น
ครับ
อยู่ขอนแก่นก็ เป็นนักศึกษาเนาะพี่ก็ยังว่าล่ะบาดที่นี่ก็
ครับ
เซาที่เซาตึกอาคารอยู่ห
ครับ อื้อฮึ
องพักละไปบอกง่ายๆบาดที่นี่เอ้า
ครับ
เพื่อนให้อยู่ข้างล่างแต่ข้างเทิงนี่เป็นบ้านนก
ครับ
ที่แรกก็บ่รู้เลย
ครับ
เอาไปเอามาเอา เว้าภาษาอินโดเว้าภาษามาเลมาเฮ็ดขึ้นมาเอาเฮ็ดบ้านนกผมก็งงอยู่ที่แรก
ครับ
เอาไปเอามากันนั่นแหละครับเริ่มรู้จักเริ่มศึกษากันมาแต่นั้น
อืม
อีสานเฮามีนกมาเป็น10 ปีเลยเด้อครับ
มีเป็น10 ปีแล้ว
แม่นครับ
นกอันนี้
นกอันนี้ละบางคนก็เข้าใจว่านกอีแซวนกนี่นกน้ำกกตาล
อืม
แต่ว่ามันบ่แม่นครับนกซุ่มนี่มันบ่ได้จับสายไฟเด้อครับ
อืม
นกซุ่มนี่จะบิ
ครับ
นออกหากินแล้วก็เข้าบ้าน
คือมันมีมาตรดังเดิมของเขาอยู่แล้วอยู่นี่ก็มีอยู่แล้ว
ครับ ผมคิดว่ามันก็ น่าจะเป็นนกตอนนี้มันกลายเป็นนกประจำถิ่นแล้วแต่ก่อนเขาว่าเป็นนกอพยพ
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เป็นนกเล่าบ้านเฮาแล้วล่ะ
พี่ก็เข้าใจว่านกพวกนี้เนาะมีแต่ทางไต่ไหมก็เจ้าเอาเงินกันอยู่ทางไต่ไหม
ครับ แมนเมื่อ10 ปีก่อนผมก็เข้าใจว่างสั้นครับ
ครับ
แต่ว่าทุกมื้อนี้มันเป็นนกประจำถิ่นไปแล้วล่ะ
โอ้แสดงว่ามีกันทั่วทุกภูมิภาค
ครับ ตอนนี้เว้าได้เลยว่า อีสานนี่เป็นทำเลทองครับ
อีสานเฮานี่เป็นทำเลทอง
แม่นเป็นทำเลทองเฮ็ดก่อนใดก่อนเสือก่อนรวยก่อนครับ
บ้านนี่เฮาเฮ็ดจังได๋นกมันจังสิมาบ้านเฮานี่
อันดับแรกมันต้องมีโรงเรือน
ครับ
เขาไม่ได้ใส่คำว่าโรงเรือนหรือว่าใส่คำว่าตึกนก
ครับ
มันต้องมีตึกก่อน
อืมครับ
มีตึกแล้วก็มีระบบเสียงเรียกเนาะครับ
ครับ
มีระบบเสียงเรียกแล้วก็ภายในก็มันก็ดีลงลึกไปอีกซุ่มความชื้นซุ่มหยังก็ค่อยเฮาก็ค่อยลงรายละเอียด
ครับ
ในตรงหันทีหลัง
ความหมายก็คือว่าเฮาสร้างเฮียนให้เขา
แม่นครับ
กองเขาเอาเสียงล่อ
แม่นครับ
แล้วก็สร้างควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ความมืดให้เขา
แม่นครับอยู่ดีก็คน
นกมาเองเลย
แม่นครับบ่ต้องหา
บ่ได้เสียเงินซื้อพันกว่าบาท
บ่ต้องแม่นครับบ่คือได้เกี่ยวหญ้าคืองัว
โอ้มันสบาย
แม่นครับ
คือเฮาพ่อนกมันมาอยู่มีลูกมีครอบครัวอยู่ในหันนี่เฮาถ่าแซะเอารังเขาไปขาย
แม่นครับ มันก็ออกแม่แพร่ลูกคล้ายๆ feel เดียวกันกับหางนกยูงเขาปล่อยลงใส่โอ่งไว้นั่นล่ะ
ครับ
อีกแป๊บนึงมันก็เต็มละ
ง่ายลงทุนอย่างเดียว
ลงทุนให้แล้วก็เก็บจนลูกบวชพุ่นละครับ
ปาดบ้านนี่ห้องน้องนี่เฮ็ดมาโดนไป
ของผมหลังสำหรับหลังนี้นะครับผมสำหรับตัวผมมีอยู่3หลังสำหรับหลังนี้เนี่ยเฮ็ดมา1
ครับ
ปีกับ6 เดือน
หลังนี้1 ปีกับ6 เดือน
ครับ
น้องมี3หลัง
แม่น
หลังนี้ทำเงินได้หลายมันได้แล้วนี่
หลังนี้นี่ ผมเริ่มเก็บเมื่อตอน1 ปีกับ3 เดือนเฉลี่ยกระตกเดือนละกิโลอยู่
ครับ แต่ละกิโล
แม้ล่าสุดก่อนพี่จะมาเมื่อวานนี่ผมประมูลไป
ครับ
รังนกผมจบที่22,000
โลนึงเนี่ย
แม่นแล้ว
เขาเอาไปประมูล
ครับ
อธิบายคำนี้ให้พี่ฟังหน่อยพี่ว่าเข้าใจ
ให้คิดล้านประมูลขึ้นล้านอย่างพาราเลย
ครับ
แมน
อือฮึ
ตอนนี้คือมีกันทุกเดือนมีกันทุกอาทิตย์ก็ว่าได้คือมันเป็นสินค้าที่ความต้องการกับตลาดนี่แบบ
ครับ อืม
สิว่าตั้งไดล่ะ ผลิตส่งแต่ว่าตลาดมันยัง รองรับอีกหลายนะครับ มันบ่พอครับ มันบ่พอกัน
ครับ
คือเอาง่ายๆเข้าส่งจีน
อืม
แต่ว่าจีนเนี่ยอากาศหนาวผลิตบ่ได้
ครับ อ๋อ
แมนครับ
สามหลังของเขานี่เห็นเงินในต่อเดือนเท่าใดเอาเปิดเผยมาฟังหน่อย
<laughs> สามหลังนี่มันก็เฉลี่ยหลังละโลเขาคิดง่ายๆซะครับ
หลังละโลโอ
แมนมันก็อาจจะมีเกินไม่ยังเดี๋ยวเขา
้ หกเจ็ดหมื่นสบายเนาะ
โอ้ยอย่าวางกัน <laughs> ส่วนหนึ่งเลย ว่าให้นกไปอยู่ส่วน หลักๆเลยแหละเอานกนี่มันมีความต้องการอย่างหนึ่งที่อยู่อาศัยความปลอดภัย
เอาเทคนิคครับ ครับ
แหล่งอาหารมันคือปัจจัยหลัก
ครับ
ที่นี่เทคนิคนี่ก็เป็นเทคนิคเสียงเรียก
อ๋อ ครับ
แล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมัน
ครับ
ลงหันแต่ว่าหลักๆก็คือ แหล่งที่อยู่อาศัยความปลอดภัยแล้วก็แหล่งอาหารนี่แหละครับ หลักๆหัวใจหลักเลย
เขาคือจังไดว่ามันจังคือจังว่าอยู่นี่มันจังสิมีนกอยู่สิเขาสำรวจจังไดเอาเขาจะได้รู้
เทสเสียงก่อน
ที่เสียงบ่
แมนครับ ผมเริ่มเทสเสียงช่วงหน้าหนาวเลย
อืม หมายถึงว่าเปิดขึ้น
ช่วงหน้าหนาวเนี่ย นกจะไม่ค่อยเล่นเสียง
ครับ
ผมเทสนกมา3ตัวเปิดเสียงนี่ละใส่ลำโพงขึ้นฟ้านี่ละมีนี่3ตัว
ครับ อืม
ผมก็ตัดสินใจสร้างเลยเพราะว่าผมบ่ได้ย้านเลย
ครับ
บ่ได้ย้านหยังเพราะว่าผมอยู่กับสิ่งนี่มาก่อนแล้วว่ามันเป็นรายได้ผมเห็นรายได้ผมเห็น
เขาเคยเห็นมาแล้ว
ความเป็นไปได้แล้วแม่น ผมคิดอย่างเดียวว่าผมเข้าก่อนคือหุ้นล่ะเอาเข้าก่อน
เขาก่อนเลยก่อน
<laughs> เข้าก่อน
ขอดีของการเลี้ยงนกบอกท่านผู้ชมเนี่ยเป็นจังได
ครับ ข้อดีของการเลี้ยงนกเนาะครับหนึ่งบ่ต้องให้อาหารเลยเฮาดูแลความปลอดภัยอย่างเดียวเห็นหลักบ่หลักเดียว
ครับ อืม
กล้องวงจรปิด
ครับ
รอบบ้าน แล้วก็รอบตัวตึกผมก็ติดลวด บ่ให้หนูตุ๊กแกจิ้งจก นี่แหละครับเข้าบ้าน
มีที่ถามนะพี่เคยลงคลิปไปแล้วเนาะนกพิราบมันบ่เข้าติฮะ
นกพิราบเขาบ่เขาครับนี่เขาปากป้องนี่ฮอดปากป้อง
ครับ
พิราบมันใส่สายตาได้ครับ
ครับ
แม่นบ่แต่ว่านก
อืม
แอ่นนี่มันบ่ได้ใส่ มืดมันก็เข้าไปได้ เขาผมก็จำบ่แน่ใจน่าจะเป็น echolocation เข้าไป
ครับ
ครับ
คือนกพิราบเนี่ยมันย่านความมืดมันมองไม่เห็น
มันบ่ย้านมันเหลียวบ่เห็นพี่
พอมันเลี้ยวไม่เห็น
แม่นครับ
มันเลยบ่เข้าไป
แม่น
มันก็ออกมาคือเก่า
แม่นมันก็อยู่แค่ปากป้องนี่แหละครับ
ศัตรูของเขามีอย่างในพวกนก
สัตว์ภาคอีสานเฮาหลักๆคือเหยี่ยวนกเขาเฮานี่ละ
เจียว ครับผม
เหยี่ยวนกเขา นกเขาแมว
นกขะแมว
ภาคใต้กำลังฮิตตอนนี้ก็คือทางภาคใต้ภาคกลางตอนนี้กำลัง ขังข้าว
ขังเข้า
แมน
ขังเข้ามากินอันเนี้ย
แมนเข้าไปกินในบ้านเลย
ปาดกู
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมที่อยากสั่งอันเนี้ยน้องสั่งวะ
สร้างพี่ผมก็รับสร้างครับรับสร้างคือ ทั้งตึกเลย
สั่งทั้งตึกเลย
สร้าง ทุกอย่างคือเบ็ดเสร็จคือพร้อมเปิดเราก็ดูแลอีกปีหนึ่ง เพราะมันดูแลปีหนึ่งเราขาดไปเลยเด้
ครับ
ผมก็จะดูแลตลอดนั่นแหละครับ
หมายถึงว่ามีปัญหามาหันเฮาก็แลนไปเบิ่งให้ลูกค้า
ถูกต้องครับ สอดพอล่อ
ทอที่ไอเห็นอยู่เนี่ย
<laughs> ครับ
ของน้องเนี่ยทอนี่อยู่ในกล่องเนี่ย จักบาท
หลังนี่นะครับผมเฮ็ดเมด
ครับ
เฮ็ดเองนะ500,000 ขันถ้าเท้าตีเป็นตารางเมตรกับตารางเมตรละ9,000ทั่วไปคือเฮ็ดบ้านนี่แล้วพี่
ตารางเมตรละ 9,000 อยากได้ไงซ้ำได้ก็ซ้ำตารางเมตรละ
แมน
9,000 บาท
ครับแต่ว่าสิ่งที่ผมให้ค่ายก็คือระบบความชื้นนี่ผมก็ให้ระบบอัลตราโซนิก บวกกับปั้นหมอกไม้ผมก็ให้ไม้นี่
เอาใหม่มาไม่คือ
ผมให้ไม้แคมปัด
ไม่เข้มปัด
นี่ละไม้แคมปัด
<laughs> ไม่เข้มปัด
ครับ
เป็นอย่างก็ต้องเป็นไม่เข้มปัดนะครับ
คือนั่นสิครับไม้แคมปัดนี่มันเป็นไม้ที่จริงไม้อีหยังกะได้บ่แต่ว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็งเราไม้พวกนี้คือมันอบแห้งมาแล้ว
ครับ ครับ
ครับอบแห้งมาแล้วเวลาต่ออนาคตนี่คันมีห้างมีหยังแล้ว
ครับ
อยากเพิ่มมูลค่าเท่ากับ ต้องอัดความชื้นต้องเล่นกับความชื้น
มันทน
จบครับแข็งทนได้
อ๋อที่คนเอาไม้นี่คือหนึ่งล่ะย่านความชื้น
ครับ
ความชื้นล่ะมันได้เฮ็ดให้ห้างบ่สวย
ถ้าไม้บ่ดีมันเป็นล่านกบ่อยู่ครับ
นกบ่มักล่า
ใช่นกไม่ชอบ้ลา
โอ เป็นอย่างเขาต้องเสาะลองครับเนี่ย
ตัวนี้เข้าใจว่านกเกาะครับ
เกาะอ๋อให้มาอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้อันนี้แพงมาทำไมอันนี้
ไม้ตัวนี้ก็อยู่ที่ เดี๋ยวหลังไม้ดีกว่า
อ๋อราคาหลังไม่เอาไงว่าเสร็จสับรวมทั้งหมดเต็มระบบในน้องสั่งจบที่
ใช่แล้ว ตารางเมตรละ 9,000
ตารางเมตรละ 9,000 หรือว่าบ่เป็นตารางเมตรเนาะถ้าบ่คำไง
ครับเพื่อ มันบอกเป็นเบ็ดเสร็จบ่ได้ครับเพราะว่าบางคนอยากเฮ็ดห้องนอนเบิ่งนก ผมก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่น แต่ว่าที่บอกได้ก็คือ ระบบโครงสร้างผมทั้งหมดผมว่าใส่เสาสำเร็จผมจะใส่เป็นเสารอทั้งหมด
เสารอ
ครับเป็นเสารอทั้งหมด
มีเงินจากบาทจังสิเฮ็ดอันนี้ได้กูน้อง พี่อยากได้เดือนละโลเนี่ย มันสิใส่ต้นทุนหลายปานไหนในการสร้างอาคารเอาทำยังไง
ก็500,000นั่นแหละ
500,000อยู่ได้ยาวๆไปเลย
มันบ่ได้ขึ้นกับตัวผมมันขึ้นกับราคาอุปกรณ์ก่อสร้างผมไม่ได้เอากำไรอย่างมากมายเลยพี่ผมแค่กับค่าแค่ค่าสร้างแค่นั้น
ครับ ค่า service ค่า
ค่า service เท่านั้น
อัน service charge ไป
เหมือนเช่นเหยี่ยวลูกค้าโทรมาเหยี่ยวลง
ครับ
ผมต้องไปเลยเด้ต้องไปเก็บให้เขาแล้วถ้าบ่ไปก็คือถ้าเฮาปล่อยให้เหยี่ยวลงนี่มือนึงมันกินไปตัวนึงก็มันกินถือพ่อถือแม่ลูกที่ถ่ายอยู่หันกระตายแล้ว ถูกต้องไหมครับ
มันตื่นอีกมันสิหนีไปอีกมันพอ่
ใช เสียงขาดเสียงขาดเสียงว่าดัง สะดุด มันก็พวกนี้มันใส่ระยะเวลาถ้าเสียงสะดุดเสียงหยังนกว่าเขามันลูกค้าก็เสียเวลาไปอีกมันก็ต้องเข้าไปดูแล
ครับผม
หลังคาหัวยังก็ต้องดูแลหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ร้อยเอ็ดเท่านี่เขาอยู่ร้อยเอ็ดเนาะ มีหลายบันไดแล้วคุณน้อง
40-50 หลังแล้วพี่
ปาด40 50หลัง
ใช่
อายไปอยู่ใส่มาว่าคือก็ฮู้
ครับ
แสดงว่ากินเงียบกันหลายตัวนี่
เงียบกิน
ภาคอีสานเขานี่กันหลายสิ
ภาคอีสานตอนนี้กำลังดังก็คือติดฝั่งโขงทั้งหมดครับ
ตั้งโขง
ใช่
สิอยู่เอานั่นแต่
ใช่ครับฝั่งโขงทั้งหมดเลยมหานครใหม่ของนกก็อยู่หนองคาย
ตอนเนี้ย
ใช่
หลายแต่อยู่หัน
หนองคายนครพนมนี่เยอะเยอะครับติดกันเป็นอันนี้เลย
โอ้
ครับ
เขาเอิ่นว่าเสือนอนกินได้ปะที่บอก
เสือนอนกินได้ถ้ามีนกอยู่นะถ้าสำเร็จคือเสือนอนกินถ้าไม่สำเร็จก็คือ
ครับ เจ๋งเด้งเสียงกันเลยเด้
<laughs> เหมือนกัน ครับ
สุดยอดเลยเดี๋ยว ครับ มานี่คุณน้องคนเฮานี่สร้างปุ๊บมันสิประสบความสำเร็จทุกคนบ่
ไม่ครับ ผมตอบเลยว่าบอ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ที่อันนี้ทั่วไปก็คือ70 30 30นี่คือประสบความสำเร็จ70นี่คือบ่ประสบความสำเร็จ
อ๋อ กับมีสิทธิ์เสี่ยงคือกันมันเถอะ
มันจะแบ่งได้มันแบ่งประเภทได้ครับพี่
ครับ
คือหนึ่งสำหรับคนที่น้ำเต็มแก้ว
ครับ
คือศึกษาเอง ขันศึกษาถือทางขันมีคู่ที่ดี
ครับ
ก็รอดไป ขันไปว่าถือทางก็ยังว่า5 ปี10 ปีนกก็อยู่กับมี
ครับ
ครับผมแนะนำเลยว่า บ้านนกมันใส่เวลา
ครับ
สมมติ เช่นตัวผมนี่35นี่มันมีเวลาหลายเอาลองผิดลองถือได้แต่สำหรับคนอายุ50ล่ะ
ครับ
จะมาลอง ผิดลองถืออยู่5 ปี10 ปีตอนไหนจะได้ใส่เงินแม่นบ่ครับ
ครับ
อันไหนที่พ่อเสียได้ก็เสีย <laughs> ผมก็นี่แหละครับ
ต้องลงทุนมันเถอะ
ใช่แล้วก็ต้องเลือกผู้รับเหมาที่ดี
ครับ
ที่ดูแล
อ๋อ
ครับ
โอเค
ทั่วถึง
ถ้าท่านผู้ชม FC อยากสั่งอยากได้อย่างหยังติดต่อน้องทางไหนบัดนี้ครับ
เฟซบุ๊กครับ
ครับผม
ครับ โหน่ง เสถียรพงษ์ เดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นไว้เนาะครับ
ครับ เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ใต้คลิป
โอเคครับ
แล้วการเฟซบุ๊กนี่โหน่ง เสถียรพงษ์
ครับ
พิมพ์เฟซบุ๊กมาเจอเลยแม่นบ่ เสิร์ช
เจอเลยครับ
เบอร์โทรครับ เบอร์โทร
080 ครับ 896 5909 ครับ
ขออีกทีหนึ่ง มีสองเบอร์แม่นบ่
ครับ 091 064 3462
ขออีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่ง
ครับ 080 896 5909 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็คือ 091 064 3462 ครับ
ครับผม พอดีมีหลายคนจดบ่ทันดอกผู้เฒ่า <laughs> ตอนนี้ต้องย้ำ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องโหน่งนะครับ ที่เปิดบ้านรังนกนางแอ่นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เปิดอีกมุมมองหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ